หาแล้วลืม
อืม
เลี้ยงหาแล้วลืมเลี้ยงมาเข้าฝันหลาน
เลี้ยงก็เลยไปเข้าฝันลูกสาว
นั่น
ต่างธูปและเทียนทอง จะขออัญเชิญเทพ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลวันนี้เราอยู่ที่บ้าน
มัน
เพิ่ม นี่เจ้าของเจ้าภาพ
เยอะๆแล้ว
พี่ขวัญนะคนดังในอำเภอโนนสูงเรื่องเกี่ยวกับดังเกี่ยวกับเรื่องทำบายสีนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
พี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าจะ มีคนรู้จักพี่มากที่สุดในอำเภอโนนสูงคือทำบายสีเกี่ยวกับบายสีไม่ว่าจะเป็นบายสีเทพบายสีอะไรพี่ทำได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันอะไรครับพี่วันนี้
วันนี้เลี้ยงผีปู่ย่าตายาย
เลี้ยงผีผู้ใหญ่
ครับ
ไม่ได้ไหว้ครู
ไม่ใช่พี่อันนี้
ไหว้ครูอีกต่างหาก
วายขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า
อีกเดือน 9ถึงจะได้ไหว้แต่วันนี้คือเลี้ยง
อันนี้เลี้ยงปู่ย่าตายายเฉย
ปู่ย่าตายายบ้านอะไรนะบ้านเพิ่ม
บรรพืช
บ้านเพิกเนาะบ้านเพิกเลี้ยงทุกปีไหมพี่
ก็เกือบทุกปีแล้วพี่
เกือบทุกปีครับ
ครับ
คนไหนนี่ญาติพี่น้องเลยครับนี่นั่งอยู่นี่
ก็มีแต่ป่าหมดนี่
นี่มีแต่ป้า มีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมครับ
ก็อะไร
<laughs> ทำไมหลานถึง มีวิชาเกี่ยวกับทำใบสีนี่ได้สอนมาจากยายบ่ นะ
ปัญญาเขาเองกันเนี่ย
หรือว่าเขาเรียนรู้เอง
เดี๋ยวก็เรียนรู้เองปัญ้ญาเขาเอง
โอ เรียนฝึกฝนมาเอง
จ้า
ไม่ได้สอนเป็นเอง
ป่าก็ทำมาเป็นเลยนะ
<laughs> ไม่เป็นโอ้
เขาก็ทำเอง
นะ
เองทำเอง
มัดได้เลยนั่งบวชเขา
นะ
ไปสีเข้ามา
เนี่ยสัมผัสแม่
นี่แม่สัมภาษณ์แม่ดีกว่ากันเอาโอเค
แป๊บนึงจ้ะ
เดี๋ยว
ฮัลโหล
เลี้ยงทุกปีเคยได้เลขทุกปี <laughs> นี่สำคัญ
ปีก่อนเนาะได้เนาะปีก่อนสามตัวโต๊ด
ไหน สามตัวตุ๊ด
อย่างพี่
นะ
ย้าย
ปีนี้เอาสามตัวตรงๆนะ
มาเด้อ
ถ้าได้อีกก็เลี้ยงอีกกัน
เนี่ย แก้บนเนาะ
บ่ค่อยได้ยินของฉัน
ถ้าปู่ย่าตายายให้งวดนี้พรุ่งนี้แก้บนเลยเนาะเฮ้ยไม่ใช่วันที่17แก้บนเลยเนาะ เอา <laughs> อันนี้เป็นอะไร
แต่ถูกหลายๆก็แก่ได้ไม่เหมือนเนาะ
ได้ก็แก้บ่อยๆเนี่ย
กับหมอขวัญเนี่ยเอา
ป่า
จ้ะเป็นป่าจ้ะ
เป็นป้า เป็นป้า
นี่ก็ป้า
นี่ก็ป้า โอ้นั่งรวมกันนี่เกือบ <laughs> พันปีแล้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
จ้ะ
อายุเท่าไหร่นี่
77
ว่าก็บ้านแม่
77
จ้ะ
เผาเนาะก็ประคอแกบอกถูกด้วยนะ
นี่ก็นี่ไม่ใช่70แล้วนี่
ฉันนี่ 66
ยัง
ที่เลข 3 เลข8 บ้านแม่เผาตรงหนาสามตัวโต๊ดดอกหนา
นั่นใกล้แล้วนู่นก็ไปแล้วเนาะ 70 แล้ว
9 73
ใช่ไหมแม่เผาอะไรแม่เผา
73โอ้นี่เลี้ยงนี่คุณแม่ของ
ยี่เผา บ้านยายเผาก็สามตัวโต๊ด
ไม่มีใครสอนนะ
ไม่มีใครสอนดอก
คือ ผูกพักรักจำ
เริ่มต้นเริ่มที่ว่าบวชเขา
ดูเขา
หาเขามาใบสีนั่น
ครับ
ที่เขาก็เลยเริ่มแก้ตั้งแต่เขาบวช
แกบวชน้องชายก็เลยหัดทำ
น้องชายเขาก็ทำเองเขา ไม่ได้ไปเรียนทางไหนดอก
รู้จักถามใครก็รู้จักหมอขวัญหมดเลยนะ
จ้ะ
เออ
แล้วดัง
หมอทำบายศรีแล้วก็เปิดร้านที่ ใจกลางอำเภอโนนสูงเนาะ
สูงเดี๋ยวก็ไปเปิดอยู่
นะครับ
น้องมุนหมากอีกบ่อนนึง
เปิดอีกที่หนึ่ง
ร้านข้าวสาร
แล้วใครไปทำให้
พี่สาวนี่
พี่สาว
พี่สาว
ลูกป่าคนหนึ่งไปขายให้
ลูกป้าคนนี้ไปโอ้ได้วิชามาจากหมอขวัญทั้งนั้นเลย
เอออันนั้นขายแต่ข้าวสารกับพวงหรีด
ขายข้าวสาร
เอาเนี่ยอ๋อเออแล้วไปแล้วไปคิดว่าจะทำบายศรีเหมือนกัน
ยาง
นี่แหละครับเด้อนี่ใครสนใจติดต่อ พี่ขวัญได้นะครับเนาะ ในอำเภอโนนสูงนี่ใครไม่รู้จักก็แปลกแล้วเนาะเอานะครับนี่
ทำทุกอย่างงานแต่งงานบวช
งานแต่งงานบวช
งานศพงาน
ได้ทุกอย่าง
เกิดแก่เจ็บตายบวชแต่งทุกอย่าง
งานศพงานบวชงานแต่ง
จัดดอกไม้ได้หมดทุกอย่างได้หมดได้หมดฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
ได้ 0844161384ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ข้างเทศบาลโนนสูงอยู่
ข้างเทศบาลโนนสูงติดกับโรงเรียน
ติดกับเทศบาลเลย
พิทักษ์
เลยเออใช่เลย
ใช่
เลยพิทักษ์ไป
เลยไป
ติดประตูเทศบาลเลย
ติดประตูเทศบาลโอ้ครับ ใครสนใจนะครับแล้ววันนี้เป็นงานไม่ใช่ไหว้ครูแต่เป็นเลี้ยง
เลี้ยงผีปู่ย่าตายายเฉยครับ
ปีที่แล้วหรือปีก่อนปีที่แล้วไม่ได้เลี้ยง
ปีก่อนปีที่แล้วไม่ถูก <laughs> เออปีที่แล้วไม่ได้เลี้ยงเนาะปีก่อน
ปีที่แล้วไม่ถูก ได้เลี้ยงไหมอ่ะ
แหละ
ถ้าเลี้ยงปีไหนถูกมั้นั่น
ปีก่อนได้โต๊ด
ได้ตัวจำได้ไหมเลขไหน
สละ อะไรฮะ954เนาะหรืออะไรนี่แหละ
954
945หรือ954นี่แหละ
เอาวันนี้ก็ เว้นมาปีหนึ่ง
เว้นปีหนึ่ง
เว้นปีหนึ่งปีนี้
ครับ
3ตัวตรงเด้อเนาะปู่เนาะ
นั่นเดเขาให้สามตัวตรงแหละ
ครับ เคยฝันเห็นอะไรกับปู่ย่าตายายไหมก่อนที่เราจะเลี้ยงครูบาอาจารย์หรือว่าเลี้ยงปู่ย่า
นี่แต่ว่าเออไม่ฝันนะนี่ ใครเฮียยายนางน้อยเนาะฝันเนาะ
น้องหน่อยฝันเห็นยา
ฝันว่าไงปีนี้บ่ ใกล้ๆหน่อยแล้ว
พี่ก่อนพี่ก่อน
ยายายทวดเว้ย
เนี่ยฝันเห็นยายทวดคนไหนคนไหน
คนแรกนะข้างบนคน
คนแรก
ข้างบนคนแรก
แรกเลย
จ้ะ
นะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายดูคนข้างบนคนแรกคือยายทวด
ยายยัดบนไม่ไหวไม่ใช่เลย
เรียกหาไงปู่ย่าตายายลืมเลี้ยง
เรียกหาแล้วลืมเลี้ยงก็เลยไปเข้าฝันลูกสาว
เลี้ยงหาแล้วลืมเลี้ยงไปเข้าฝันหลาน
แล้วก็บอกชื่อเลยนะว่าชื่อมน
ฝันว่า
ฝันเห็นคนถาม
นู่น
แล้วก็ว่าฝันเห็นคนเฒ่าแล้วก็ถามว่าชื่ออะไรชื่อมนนะ
ว่าชื่ออายกูชื่อมนว่ะ อย่ามน
แต่ยายย่าก็ชื่อมน
จ้า
โอ้
ยายทวด
ยายทวดชื่อมนเลย
ยายทวด
ยายทวด
จ้า
เอาแล้ว วันนี้จัดเต็มเลยเด้อวันนี้เด้อ ไหนจับมือดูคนมีคนจะถูกหวยดูหน่อยดู ไหนเดี๋ยวดูมือ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะ
ไหนดูมือขวาดู โอ้ดู ลายมือ เงินหลายแค่นี้ไม่แจกให้ใครเลยเนาะนะครับเลขตัวเลขที่คุณแม่ถือไว้นี้จะเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับคุณแม่ดวงเฮงจริงๆนะลายมือแกนี่ สุดยอด เดี๋ยวไปดูพิธีกรรมข้างหน้าหมอเต้ยมาแล้ว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้มือทั้ง10 นิ้วของพวกข้าพเจ้านี้จะขอยกขึ้นวางคิ้วต่างธูปและเทียนทอง จะขออัญเชิญเทพาและอารักษ์ที่ปกปักและรักษา คุณพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนตาปู่เจ้าบ้านเจ้าห้วยเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าน้ำกองกกกองกาเจ้าล้วนายเลียวหมวดไข่นายคึงเสมียนทองดำประหลัดทองดีพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระมเหสักหลักเมือง พ่อพญายกบาทบ้านยกบาทเมืองก็ดี วันนี้ปู่ยกบาทเจ้าขาลูกบ้านหลานเมืองก็ขาปู่ย่าตายายฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายปู่ฝ่ายย่าฝ่ายตาฝ่ายยายฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ ฝ่ายพี่ฝ่ายน้องฝ่ายเกี่ยวทางดองสองทางชั้นวันนี้ลูกบ้านหลานเมืองได้ตั้งสำรับขับคอน เลี้ยงดูปู่ปกปู่ย่าตายาย ทุกผู้ทุกคนขอให้เชิญท่านจงลงมาประจำน้อยตามหลังมากินอยู่โพวายครบทุกผู้ทุกคนทีเดียวขนไก่อย่าให้ตกขนนกอย่าให้หล่นลูกหลานด่านนี้จะทำกิจงานประการใด ให้มีแต่ความสำเร็จผล มีแต่ความสุขความเจริญให้พ้นเคราะห์พ้นโศกให้พ้นโรคพ้นภัยปราศจากหมู่มารและภัยลีจะได้มีมาให้เทวบุตรมีแต่ข้าทาสบริวารปราศจากหมู่มารและภัยลีให้เป็นเศรษฐีพยาวันนอนหลับขอให้พบแต่เงินหมื่นนอนตื่นให้พบแต่เงินแสนเดินแข่งแขนให้พบแต่เงินล้านบุญทานที่ได้ทำบุญจงตามรักษาเทวดาคุ้มครองขึ้นรถไปเรือขึ้นเหนือล่องใต้ให้ตลอดปลอดภัยให้มีทรัพย์มีสินให้มีกินมีใช้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความยังมุ่งมา่ปรารถนามีพี่มีน้องให้ประกอบตัวมีครอบมีครัวให้ประกอบใจ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จงมีความสุขกายสุขใจ อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าหมู่ให้ถือไม้เท้าทองกระบองยอดเพชรให้อายุมั่นขวัญยืนสักหมื่นพันปีพุทโธรักษาธัมโมรักษาสังโฆรักษาขอให้อายุวันโนสุขังพลัง พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
รู้ตัวไหมเมื่อกี้คือไปหลับ เนี่ย
ก็มันเป็นมาเอง
เขาถามอะไรไม่รู้เรื่องเลยกี่นี่
ฮะ
แกบ่เคยรำเนี่ย
ไม่รู้จัก บ่เคยลำเนาะ
เราก็ลืมขอเลขไปเนาะ เอาตัวนั้นเนาะตัวในทูบเนาะแม่เนาะ
เอาแต่ถูกมันแหละถูกอยู่ก็ถูกมันแหละ
นั่นแหละ
เนาะเอาเห็นยังเลขทูบ
บ่เห็นยังบ่ได้ดู
บอกดิแม่บอกดิเลขอะไร
บอกแล้ว
บอกเอาเลขอะไรเอา
บอกครับเถอะ
323น่ะ
323เนาะ
232 แม่น
เอา
323 323
323
เด็กหาม
นี่
แม่เนาะลำไม่รู้เรื่องเลยเนาะไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
มันมาเอง
ไม่เคยลำเลย
บ่
เนี่ย
ยังมากินข้าวนี่นะ ถ้าลำเป็นบวชหนักบวชอายก็ลำนะเขาอยู่
เนี่ย
ถ้างานอย่างกันนี่น่ะไม่เคยลำไม่เคยลำ
เนาะ
บอกย่าเผาหาข้าวให้หนูกินหน่อยสิ
เล่นเล่นสนุกสนานบวชหนักบวชอะไรลำ
หนูเรียกย่าเผา
ครับ อ้าวคุณยายลำแบบไม่รู้ตัวเลย
เพิ่งลำงานนี่งานเดียว
ครับ มาพร้อมตัวเลขนะครับที่ จุดธูปนะครับคือ323อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เราอยู่ที่งาน ไหว้ปู่ย่าตายายของพี่ขวัญนะซึ่งเป็น คนจัดดอกไม้นะบายสีทุกอย่างที่ได้อยู่ในอำเภอสีคิ้วต้องผ่าน พี่ขวัญนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้
ยายเข็มคนหน่อย ยายเข็ม